สวัสดีครับ บุญยัง ชาแนล ครับ นี่ก็มารองานนะครับ ก็ มี ผู้ใหญ่เขาจะ ร้องเพลงให้ฟัง เป็นกลอนแหละไม่ใช่เพลงหรอก ไปดูเลย ไม่ใช่ไปดูเลยไปฟังเลย
เสือชิดละมันมีสองชุดลูกตะพุทธลานพระอำไพ อมารดาชื่อริ้วละทองปลิวงามโปร่งน้องชายมันชื่อไอ้หงตัวฉันจะบอกให้ จะบอกให้ว่าเสือชิดนั้นคบคิดนาคาตละแบกอาวุธ เข้าวัดพบพระก็ไม่ไหว ไม่ไหวมันหันหน้าเข้าป่าละตั้งสิบห้าเดือนปีหลบหน้าหลีกหนีไม่อยากจะเจอเจ้านายคุยเรื่องตลกเฮฮาเนี่ยพ่อใหญ่ก็จะคุยน้ำอยู่
อ่ะ ขอสักขอขอสักเรื่องนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นเลย
อ๋อไม่เป็นไร อ่ะผู้ใหญ่
ตีกันแล้วฉันป่วยอ่ะ ถ้าเอาการระบอกด้วย ป่วยก็จะแค้นไปเอา
โอ้โหนี่คือประสบการณ์จริงหรือหรือเขาเล่ามา
แท้ๆเลยครับ
เอาแต่อ๋อ จริงๆเลยใช่ไหม
จริงๆเลย
ไปไหนไปด้วย
อ่า
นอนไหนฉันก็นอนด้วย กินไหนฉันก็กินด้วย แต่ถ้าตีกันฉันป่วยถ้าตีหม้อบอกด้วยถึงป่วยก็ไป
ไอ้ยา
ขานก็เอา
เฉียบเลยเป็นไงล่ะ
ปีก็ตายแล้ว
แกแกไว้ไว้ทอง
ไวทองไวทอง คนไหนไวทองคนนี้
อีก
หรือคนไหนน่ะ
อีกไม่ถึงสิบปีก็ตายแล้ว
นี่
ตีกันฉันป่วย แต่เย็ดกันละบอกด้วย
ถึงป่วยก็ไป
ป่วยก็จะขานไปก็เอา
<laughs>
นี่นี่
ผู้ใหญ่ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
เอาไม่ได้หาบเนาะ
เอ้ย
เออ
เป็นไงล่ะ
ไอ้ยะ
นี่แหละก็โอ
เออ้ จะเป็นไรไปล่ะ
ประสบการณ์ล้วนๆ
รั่วเลย ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มัน มันไม่เห็นหรอกมันตามันไม่ดีแล้ว มัน มันโดนแหมาตาฟางแล้ว
เราจะไปไหน
ไปหาปลา
หาปลา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะไปไหนเนี่ย
ฮะ
ผู้ใหญ่จะไปไหนนะ
โอ้
ก็ดีเอาอะไร
เอามาช่อมาซ่อนมาซ่อน
เออ
เนี่ยปลาช่อนอ๋อ
ประคอประคอ
คอมาคอ
อ๋อ
ฮะ
เช้าเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ฮะ
เช้าค่อยค่อย
ถ้าอย่างนั้นอันนี้เราจะได้ไม่ต้องเอาลง
นั่นแหละเช้าเช้าค่อยมาดูว่าจะ
ที่ผมไปดูน่ะ
จะได้ปลาไหม
ตอนนี้ตัวน่ะ
เออ ไม่เช้า อีกสักครู่
อีกสักครู่อ๋อยูให้
อ่า
เอฟ ซี หน่อย I love I love you ให้
ฮะ
เอฟ ซี ผม
I love you โอ
ให้ให้ เอฟซี
้สวัสดีปีใหม่เด้อขอให้มีความสุขความเจริญเดินเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยปลอดภัยเด้อ
หน่อย
ไอ เอ็ม จี เอ้ยเออ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค